สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังทำอาหารเช้านะครับ ครัวคุณแม่น้องนะครับ โอ้โห โอ้โห มืออาชีพเขาทำกันอย่างนี้ครับ ผัดกะเพราครับ ดูมันทำง่ายนะ แต่มันมีเทคนิค คนอื่นทำก็ไม่อร่อยเท่าคุณแม่น้องทำนะครับ นี่ ตอนแค่ข้อสามครั้งเมื่อกี้ สูตรเด็ดเลยครับ โอ้โห ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ผงนัว นี่อ่ะ อื้อหือความเค็มไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดู นั่นไง <laughs> เป็นไงบ้างครับ รู้สึกวันนี้
ดีค่ะ เด็ดค่ะ เด็ด
เด็ดอะไรครับ
กะเพราสูตรเด็ดค่ะ
อื้อหือชิมแล้วนะครับ อันนี้ข้อห้าครั้งนะครับจำไว้นะครับ ใครจะเลียนแบบ
ให้ไฟแดงๆนะคะ แล้วค่อยใส่ใบกะเพรา
ไอ้เหี้ย